สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดี FC คนรักในไก่ตั้งไก่ต่อครับผม ครับวันนี้บ่ได้ไปต่อไก่ครับวันนี้ ก็ พา มาเบิ่งบักกุ้มครับ ติดตามเบิ่งบักกุ้มครับ ตอนนี้หางออกแล้วนะครับ หางก็เริ่มออก แต่ว่าขนคอหลุดนะครับ บ่ค่อยมีเวลาไปต่อไก่แล้วครับ งานหลายครับผม ชมบักกุ้มครับ แล้วก็ เอาตัวเมียพร้อม ไข่นะครับ ตัวเมียที่มันสมบูรณ์นะครับ พร้อมที่ว่าสิออกไข่ได้นะครับ เอาเขาไป อยู่นำนะครับ เพื่อมันผสมให้ครับ ครับผม ขนคอมันเริ่มหลุดแล้วครับ แต่ว่า น้อยๆสองตัวเลยมาบังครับ บัง เอาครับ หางเริ่มออกแล้วครับ ครับ ตัวเมียฝั่งซ้ายครับ ตัวซ้ายสุดครับ ตัวซ้ายสุดนี่กำลังสิไข่นะครับ นั่นแหละครับ ขนคอเริ่มหลุดแล้วครับผม ขนสีดำเริ่มออกมาแล้วครับ ครับ นิสัยมันครับ นิสัยมันสิฮ้องแบบนี้แหละครับ เบิดมื้อครับ โอเคนะครับ กะ อยากฝากไว้นะครับ ไก่นะครับ มันเป็นสัตว์สังคมครับ มันต้องอยู่กันเป็นหมู่นะครับ เป็นหมู่เป็นฝูงครับ คือท่านสิเอามาขังไว้ตัวเดียวมันก็เหงา มันก็ซึมครับผม ต้องเอามาไว้เป็น เอาไก่มาไว้เป็นหมู่นะครับ สองสามตัวนะครับ ไก่เป็นสัตว์สังคมครับผม มันต้องมีหมู่มีพวกครับ ต้องอยู่นำกันหลายตัวครับผม นี่ครับ ผมอยู่หน้ากรงนะครับ ครับ กินข้าวกินเหยื่อครับ ครับ ชมกันมื้อละนิดมื้อละหน่อยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ฝากกดติดตามด้วยครับ สิถ่ายเบิ่งเรื่อยๆครับ ชีวิตบักกุ้มครับ สิอยู่ได้ดนปานใดครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ